เชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติของตน คุณในคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมของตนเอง อยู่ในหลักพระธรรมวินัยยึดหลักพระธรรมวินัยเป็นหลักนะ ขอให้พระเณรพระลูกพระหลานทุกองค์นะที่หลวงพ่อพูดให้เพื่อนพูดให้ฟังอย่างนี้ ไม่ได้พูดให้เพื่อความแตกแยกแตกร้าวนะ ให้มีกำลังใจให้มีใจเข้มแข็ง ให้เชื่อมั่น ในหลักธรรมวินัยได้เชื่อมั่นในการประพฤติปฏิบัติของตนอย่าไปอ่อนแอปลูกเปียก ไม่ปักขี้เลนไม่ปักขี้ควายโยกไปโยกมา อันนั้นไม่ถูกต้อง หลักพระธรรมวินัยอยู่จุดไหนให้ยืนอยู่จุดนั้น ตายเพราะหลักธรรมวินัยธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้อดอยาก ไม่ให้อดอยากด้วยไม่ให้ตกไปในที่ชั่วด้วยพระธรรมคำสอนของพุทธะนะเพราะฉะนั้นอยู่ให้พวกเราเชื่อมั่นในหลักธรรมคำสอน ถ้าผู้ใดอยู่ในหลักธรรมคำสอนแล้ว ตกไปได้ชั่วก็ไม่ตกไม่อดอยากก็ไม่อด เทวดามนุษย์ไม่เห็นเทวดาก็จะเห็นในการประพฤติปฏิบัติของเรา ถ้าว่า <laughs> หลักลอยไปเรื่อย กินแมลงวันไม่เบื่อทำความชั่วเสียหายไปเรื่อย อันนั้นเนี่ยอย่าหวังนะ เทวดาก็ดูถูกมนุษย์เห็นกับมนุษย์ก็ดูถูกนะ วันนี้หลวงพ่อพูดกล่าวอะไรให้ลูกหลานได้ฟัง จะพูดถ้าจะว่าไปแล้วกล่าวสุนทรพจน์ก็ไม่น่าจะผิดเหมือนกันนะลูกหลาน <laughs> เอา